สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับ Patinya พาเพลิน คือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิพากินข้าวเด้อ กินข้าวมื้อนี้ เมื่อวานนี้ข่อยบ่ได้มามื้อหนึ่งนะพี่น้อง เมื่อวานนี้บ่ได้มามื้อหนึ่ง ติดธุระ ก็เลยบ่ได้มา เทิงเป็นไข้พร้อมพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ไคแน่แล้ว ดีขึ้นแล้ว ก็เลยมาหากันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม 40 แล้วพี่น้อง 3 ทุ่ม 40 นาที มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง อันมุ่นๆ นี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง เมนูซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้เปรี้ยวนั่นล่ะพี่น้องเนาะ ข่อยบ่ได้เฮ็ด เมนูนี้ข่อยบ่ได้เฮ็ด ก็คือว่าข่อยบ่ถนัดพี่น้อง ข่อยให้น้องสาวเฮ็ดให้ ใส่หมากถั่ว ถั่วลิสงคั่ว ใส่หมากถั่วหลายๆ ใส่ให้มันเถิง มันจั่งสิแซ่บ มันบอกว่าจั่งซี้พี่น้องเนาะ ข่อยเฮ็ดบ่เป็น ข่อยให้เขาเฮ็ดให้ ใส่พริกป่น พริกป่น ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็มีขั่วดักแด้เด้อนี่ ขั่วดักแด้น้อยหนึ่ง หลายเติบล่ะ ข่อยแบ่งมากินพี่น้อง ผักข่อยก็มีแนวนี่ ซุปหน่อไม้ส้มต้องกินกับแนวเหม็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันจั่งสิเข้ากัน ผักอันกระเฉดน้ำพี่น้อง อันนี้กระถิน กระถิน ผักหมากกระเฉดพี่น้องนี่ เอาอยู่ป่าข้างหมู่บ้านพี่น้อง หมากกระเฉด แล้วก็มีชะอมพี่น้อง มีผักอันสะระแหน่ ชะอม ผักสะระแหน่ มีหมากกระเฉด แล้วก็มีสะตอพี่น้อง ทุกอย่างเหม็นทั้งนั้นพี่น้อง กินกับซุปหน่อไม้ส้มเหม็นๆ พี่น้อง เหม็นๆ แซ่บๆ เด้ <laughs> พี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินนำเนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันแพงกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ๋ย พี่น้อง ข้อยสิบอกให้รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือ สำหรับพี่น้องในประเทศไทยก็สิฮู้ดีเนาะ สำหรับพี่น้องต่างประเทศ พี่น้องไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศก็สิฮู้แน่ หรือว่าบ่ฮู้แน่ ถ้าผู้ที่ได้ติดตามข่าวก็สิฮู้เนาะพี่น้อง ก็จะรู้ความเป็นไปเป็นมาของประเทศไทยว่าเป็นจั่งใดตอนนี้ พี่น้อง สถานการณ์ตอนนี้คือ ผู้ติดเชื้อโควิดทะลุ 10,000 คนต่อวันนะพี่น้อง หมื่นกว่า 10,082 คน ผู้เสียชีวิต 141 คน สำหรับมื้อนี้เด้พี่น้อง คือสถานการณ์ตอนนี้คือย่ำแย่ เลวร้าย วิกฤต จักสิเอาคำใดมาเปรียบพี่น้อง คือตอนนี้ก็คือว่าเขายกให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัยเกี่ยวกับโรคระบาดโควิดแล้วเด้พี่น้อง ประเทศที่บ่น่าเข้ามา ก็คือว่าบ่ปลอดภัย มีผู้ติดเชื้อเปอร์เซ็นต์น่ะ จำนวนอาจสิบ่หลายเท่าประเทศที่ใหญ่ๆ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงกว่าพี่น้อง เนาะ ช่วงนี้ก็คือว่าสำหรับพี่น้องในประเทศไทย ถ้าเป็นไปได้ ซื้อเสบียงกักตุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ มาม่า ปลากระป๋อง ไข่ ซื้อเตรียมไว้ จั่งใดก็ล็อกดาวน์ขั้นเพิ่มอีกขั้นหนึ่ง ตอนนี้ล็อกดาวน์มาแล้ว 5-6 วัน แต่ยอดไม่ลดลงเลยพี่น้อง มีแต่สิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนาะ คนใกล้โตก็ติดเกือบเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าสิรอดได้อีกจักมื้อพี่น้อง จั่งใดก็ตุนเสบียงไว้เด้อพี่น้องเด้อ กันไว้ดีกว่าแก้เด้อ มาม่าปลากระป๋องข้อยมั่นใจว่าภายใน 1 อาทิตย์ของสิขาดตลาดพี่น้อง ไข่สำคัญที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิล็อกดาวน์แบบบ่ให้ออกจากบ้านเลยก็ได้ อาจสิเป็นไปได้ อันนี้คือการคาดการณ์ไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ แต่มันก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันแพร่เชื้อทั่วประเทศไทยเลยพี่น้องตอนนี้ นั่นล่ะ เหตุผลเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็คือต้องล็อกดาวน์ ตอนนี้ต้องล็อกดาวน์แล้วนะ ท่านผู้มีอำนาจทั้งหลาย อย่าช้าเกินกว่ามันสิแก้บ่ได้แล้ว ก่อนมันสิตายไปเคิ่งประเทศพี่น้อง ซอยกัน พี่น้องเอ๋ย พี่น้อง มากินข้าวนำข่อย ข่อยเป็นวิตกจริตแล้วตอนนี้พี่น้องเอ๋ย ไปเฮ็ดงานก็บ่เป็นสุขแล้ว ล็อกดาวน์ก็ล็อกไปเลย เดือนหนึ่งก็ล็อกไปเลยพี่น้องเอ๋ย เนาะ อยู่บ้านก็สิมีข้าวมีน้ำกินก็โอเคแล้วพี่น้อง อิหยังสิเกิดก็ซ่างมันพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย มากินข้าวนำกันเด้อ สิได้มีแฮงสู้ต่อ ซุปหน่อไม้ส้มกับเทาะขั่วดักแด้พี่น้อง กองข้าว มื้อนี้เว้าโดน เว้ามา 5 นาทีแล้วพี่น้อง กินนำกันแซ่บๆ มา กินด้วยกันอร่อยอร่อย มันคือเว้าโดนแท้ มันคือบ่กินจักเทื่อ ว่าซั่นพี่น้องว่าให้ข่อย ข่อยก็อยากเว้านำเนาะ ข่อยบ่ได้มามื้อหนึ่งก็ได้ พี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้ม น้องข่อยเฮ็ด นี่ กินกับผักกระเฉดน้ำ กินกับของเหม็นเข้ากันดีครับพี่น้องเอ้ย ซุปหน่อไม้ส้ม เผ็ดเด้พี่น้อง ใส่พริกป่น คำใหญ่ๆ สะตอ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน 4 ทุ่มกว่าแล้ว พี่น้องเอ้ย จักว่าสิไปอยู่ฮูใด ยากหลาย สะระแหน่ ใบใหญ่ๆ เอาตัวรอดเด้อพี่น้องเด้อ ปลอดภัยสู่คน วิกฤตเลวร้ายแล้วนะ ประเทศเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ย้าน หิวข้าวพี่น้อง ข้าวก็ต้องกินคือเก่านั่นล่ะ อิหยังสิเกิดก็ต้องเกิดพี่น้อง สู้กันต่อไป ยังมันเลยพี่น้อง หมากเกษตรไหม สะตอน้อยกับสะตอใหญ่มาเจอกัน แซ่บ โอ้ เผ็ดเด้ล่ะ เขาว่ามันบ่เผ็ด เผ็ดคักอยู่เด้พี่น้อง หมากพริกผงก็ได้ นี่ คำใหญ่ๆ โลด มีแต่แนวเหม็นๆพี่น้อง เหม็นใส่กันเบิดซุอย่างเลย อันนี้เข้ากว่าหมู่พี่น้องเอ้ย <laughs> กินแห้งกว่าหมู่ แซ่บ มาเด้อกินนำกัน ดักแด้พี่น้องมันดีดี หาขัวแล้ววังได้หั่น ซื้อมาขัวเอาเอง ถุงละ50 บาทพี่น้อง หมากเกษตรแก่ดีดี เผ็ด มาพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆ ผักเกษตรน้ำกับข้าวพี่น้อง เข้ากัน สะตอ ชะอม เหม็นทุกอย่าง พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ยอดผู้ติดเชื้อสิเพิ่มขึ้นอีกอยู่เด้อพี่น้องมันยังบ่ทันได้สุดดอกข่อยว่า สิเป็นหมื่น ดีบ่ดีทะลุ 20,000 พุ่นล่ะข่อยว่าต่อมื้อ 2-3 หมื่น บ่มีทีบสิอยู่พี่น้อง ตายตายตาย พี่น้องต่างประเทศอยากกลับประเทศไทยก็บ่ทันได้กลับเด้อพี่น้องเด้อ ยากอยู่ อดทนเอาเด้อ คนอยู่ต่างจังหวัดก็สิไคแน่พี่น้องเชื้อมันบ่หลายปานใด แต่กรุงเทพสมุทรปราการนี่ อย่างจังเลย เตียงก็บ่มีเด้อพี่น้อง เตียงคนป่วยก็บ่มี เต็ม ตายก็หลาย โอ้ยเว้ามาแล้วบ่เป็นตา จักว่าโรคห่าโรคผีอีหยัง มันหมากเกษตรพี่น้อง แซ่บ ผักขาอ่อนดีดี ว่าดักแด้กับมัน มีแต่แนวแซ่บๆ น่าสิใกล้สิอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง <coughs> กินอีกจักคำสองคำก่อน เริ่มอืดแล้ว แซ่บคักพี่น้องเอ้ย หมากเกษตรแซ่บพี่น้อง มันแก่ดี เม็ดเต็มดีดี อิ่มแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ย อิ่มคัก พี่น้อง กินอิ่มแล้วก็สิขอตัวแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Patinya พาเพลินนำนะพี่น้องเนาะ รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ ป้องกันเซฟให้สุดๆ เลยเด้อพี่น้อง จั่งใดก็เป็นห่วงกันเบิดทั่วประเทศไทยนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ต่างประเทศพร้อม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya นำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย